สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันชื่อแป้งค่ะ
ผมชื่อเกมครับ
ผมชื่อเจฟครับ
พวกเราเป็นนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษค่ะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับฟังรายการสุขกายสบายใจ รายการดีๆที่จะนำข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกท่าน วันนี้เรามาในหัวข้อผลไม้ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะ
มังคุด Mangosteen M A N G O S T E E N Mangosteen มีประโยชน์ในการช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย มีส่วนช่วยในการชะลอวัย และการเกิดริ้วรอย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย และลดไขมันที่ไม่ดีเส้นเลือด มีส่วนช่วยในการป้องกันการเกิดเนื้องอกในร่างกาย ช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว ออกฤทธิ์ต่อต้านสิวอักเสบได้ดี และยังสามารถป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งเกือบทุกชนิดได้ ตัวอย่างประโยค แนนชอบกินมังคุดเพราะว่าช่วยชะลอวัย Nan likes to eat mangosteen because of its anti-aging benefits.
วันนี้ทางรายการสุขกายสบายใจได้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ดิฉันนิสิตฝึกงานจากคณะมนุษยศาสตร์ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ